เริ่มเลยเนาะเริ่มเลยไหมครับเดี๋ยวไงผมอาจจะต้องใช้คอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับขออภัย เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนเอาเดี๋ยวผมยืนเอาดีกว่า ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไวๆนะครับแล้วก็คือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นถ้าเกิดเอาการศึกษาก่อนละกันก็ไปเรียนที่อังกฤษอย่างที่อาจารย์ธนธนชาติบอกนี่แหละนะครับก็ไปเรียนที่อังกฤษด้าน Project Management for Construction เนาะก็อาจจะมีเรื่องของมิติ เรียกว่าบริหารโครงการเพื่อการก่อสร้างนะครับในปริญญาตรีเนาะ ยู ซี แอล แล้วก็โทก็ไปเป็น Real Estate Finance ที่ Cambridge ก็จะมีมิติของอ่ะพอรู้เรื่องบ้างแหละอ่ะไม่ไม่ไม่กล้าออกตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ด้านการก่อสร้างหรือว่าด้านอสังหาริมทรัพย์มาบ้างนะครับแล้วก็ก่อนมาเป็นก่อนมาเป็นสสเนี่ยก็ไปทำเรื่องของอ่าทำธุรกิจนะครับก็มีด้านก่อสร้างมีด้านรถบรรทุกนะครับแล้วก็ทำพวก entertainment ทำอสังหานิดหน่อยนะครับแล้วก็มีด้านเอาการแพทย์บ้างนะครับแล้วก็ถึงจะผันตัวเองขึ้นมาแล้วก็สมัครสสนะครับพอดีสมัครสมัครกับพรรคก้าวไกลประมาณปีที่แล้วเอ้ยประมาณปีหกห้า ประมาณช่วงช่วงกลางกลางปีหกน่าจะไปปลายแล้วครับเกือบเกือบไปปลายแล้วประมาณสักเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดอะไรเงี้ยครับ แต่สมมติก็คุยคุยกันไปคุยคุยกันมาก็เลยมาตกผลึกที่เขตนี้พอดีนะครับก็ บางท่านอาจจะอยู่ในเขตนานกับผมเนาะนะครับ ก็อย่างนี้ครับผมไปหัวข้ออันอันอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของมุมมองของนักการเมืองคนรุ่นใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าในมิติของก้าวไกลเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่าง กับพรรคการเมืองเก่าๆนะครับคือพรรคก้าวไกลถ้าเกิดสังเกตเลยตอนการอภิปรายทุกครั้งเนี่ยสิ่งที่เราจะน่าจะแตกต่างคือเราเน้นเชิงข้อมูลเป็นหลักคุณเห็นเลย PowerPoint เนี่ยมีแต่กราฟมีแต่อะไรไปหมดถ้าเกิดดูนักการเมืองยุคเก่าเนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบอ่ะโวหารมากมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เนาะเป็นอารมณ์เป็นเป็นโวหารนิดนึงแต่ของก้าวไกลอาจจะเป็นเรื่องของอ่าการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับแล้วก็จุดยืนตรงไปตรงมาพออภิปรายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆเอาเข้าใจ นะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าโครงใหญ่ของของก้าวไกลละกันคือเราเชื่อในใน สาม ดี นะครับ สาม ดี ก็คือ decentralization ก็คือการกระจายอำนาจนะครับ D ที่สองก็คือ demonopolization ก็คือการ กระจายการการผูกขาดของทุนก็คือยกเลิกการผูกขาดของทุนนะครับแล้วก็ demilitarization ก็คือลดอำนาจของมิติของทหารนะครับก็จะมีอยู่สามเรื่องนะครับเราเรียกว่า concept สาม ดี ขึ้นมารวมถึงอาจจะมีมิติของเรื่องอ่ะ human right เกิดขึ้นนะครับแม้ทั้งเรื่องของ fundamental right fundamental right ที่เราหมายถึงเนี่ยคือเรื่องของ public work เช่นไฟฟ้าประปาสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนที่ต้องเข้าถึงได้และมีประสิทธิภาพมีคุณภาพไม่งั้นเราไม่พูดถึงเรื่องของอ่ะประปาถูกไหมน้ำประปาดื่มได้ก็ดีดูแม้กระทั่งเรื่องของรถเมล์นะครับที่ต้องมีการกระจายรถเมล์ทำรถเมล์ในแต่ละจังหวัดนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราเชื่อว่ามันเป็นมันเป็น fundamental ที่คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนอยู่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยควรเข้าถึงได้ต้องเข้าถึงได้นะครับต้องบอกงี้ครับว่าเทรนด์โลกเนี่ยพอเราไปอยู่ในในพรรคการเมืองเนี่ยเราเห็นเทรนด์โลกมันจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอ่าคือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าพออันนี้หัวข้อเรื่องพวกการจัดการท้องถิ่นเนาะก็ต้องดูว่าคือเทรนด์โลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการเลือกนักการเมืองอ่ะผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปสมัยก่อนเนี่ยเราเลือกนักการเมืองเนี่ยอาจจะเลือกที่อ่ะตัวบุคคลนะครับแต่สมัยเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของแนวความคิดและจุดยืนของพรรคการเมือง พรรคพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็เลยในเมืองนอกเนี่ยมันก็เลยจะเหลือแค่สองพรรคใหญ่ๆเพราะว่าเป็นจุดยืนที่เป็นจุดซ้ายหรือฝั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาคือเสรีนิยมกับ conservative อนุรักษ์นิยมนะครับซึ่งประเทศใหญ่ๆเนี่ยก็ก็เป็นในแนวนี้แหละด้วยความที่ว่าแต่ของไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยก็จะมีเรื่องของการยึดติดที่ตัวบุคคล คือถามว่ายึดติดที่ตัวบุคคลเนี่ยคือไม่ใช่บอกว่าบุคคลนี้ไม่มีความไม่ไม่ไม่ได้มีจุดยืนอะไรนะแต่เป็นแนวยึดติดที่ตัวบุคคลเพราะเนื่องจาก การทำงานเป็นเชิงมีบุญมีคุณให้คุณให้โทษกันได้คือหมายความว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมไปผมไปเจอประชาชนมาเขาบอกสมัยก่อนประมาณสักสี่สิบปีที่แล้ว ต้องรู้จักสสท่านนี้อยากได้โทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์แบบหมุนเลย หมุนในกลมๆอะฮะที่ต้องไปหมุนหมุนเบอร์เนาะถึงจะโทรได้เนี่ยอยากติดโทรศัพท์มากเลยทำไงต้องวิ่งเข้าหานักการเมืองต้องเอาของไปให้ไปกราบกรานขอร้องติดให้หน่อยอยากมีโทรศัพท์ใช้ มันกลายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นมิติของนักการเมืองที่เน้นในเรื่องของบุญคุณแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอเรามีโซเชียลมีเดียพอเรา globalization มากขึ้นเราพัฒนามากขึ้นประเทศเราเจริญมากยิ่งขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยการพึ่งพานักการเมืองสำหรับเรื่องทั่วๆไปเนี่ยมันน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยในมิติของนักการเมืองสไตล์แบบให้บุญคุณแจกของอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลงตามก็อาจจะสังเกตได้จากเทรนด์ของกรุงเทพเนาะที่มันจะเริ่มเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้นและสไตล์แจกของอาจจะไม่ได้สามารถที่จะ achieve ในเรื่องของคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็บอกว่าในในสมัยนี้เนี่ยอย่างมุมมองของผมเองหรือของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยสิ่งเราเชื่ออันนึงก็คือเรื่องของ people empowerment คือการให้สิทธิของประชาชนในการเรียกร้องสิทธิของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับคือคุณต้องสะท้อนปัญหาของตัวคุณเองกับภาคราชการได้ คือแทนที่คุณจะมาสะท้อนผ่านสสไม่ใช่ว่าสสไม่อยากทำหรือสกไม่อยากทำแต่ทว่าแทนที่คุณจะสะท้อนผ่านพวกเราและพวกเราไปสะท้อนต่อในเรื่องง่ายๆทั่วๆไปอย่างเช่นถนนพัง ไม่ลอกท่อปัญหาเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนควรต้องเรียกร้องตรงกับภาคราชการได้ นั่นก็เลยเป็นเป็นคอนเซ็ปต์ของของพรรคเราว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันให้ประชาชนพยายามที่จะเรียกร้องในสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดปัญหาคุณอยากแก้โครงสร้างอะเรื่องค่าโครงค่าไฟแน่นอนละอาจจะเป็นมิติของสสแต่ถ้าเรื่องทั่วไปเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ได้ซึ่งอันนึงที่ผมต้องชมอาจารย์ชัชชาติเนี่ยก็คือในเรื่องของแท็กซี่ฟองดู คือการที่นำโปรแกรมตัวนี้มาใช้เนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นการส่งเสริมเรื่องของทักษะของคนในการที่จะสามารถที่จะจี้หน่วยงานต่างๆผ่านแค่การถ่ายรูปแล้วก็การส่งรูปเนี่ยแหละการถ่ายรูปส่งข้อความต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีเป็น record ให้ทางกทมไว้ตรวจสอบเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดคุณทำช้าเกินไปเนี่ย เค พี ไอ ของตัวผอ.ตก เพราะว่าอย่าลืมว่าผอไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผอมาจากการแต่งตั้งพอ เค พี ไอ ตกเนี่ยก็จะถูกย้ายไปอยู่ในเขตที่เล็กกว่าหรืออยู่ในอันอื่นแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือทำให้ภาคข้าราชการมันฟังก์ชันกับประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งคือประชาชนต้องช่วยกันด้วยคือประชาชนก็ต้องช่วยใช้กันด้วยคือช่วยที่จะส่งข้อความช่วยจะส่งข้อมูลต่างๆเพื่อที่จะปัญหาด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยหลักการนี้มันใช้การไม่ได้นะครับ อย่างที่เราผมเองเนี่ยผมผมก็ทำเหมือนกันคืออย่างผมเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเกิดผมแจกโบรชัวร์อะไรเงี้ยแน่นอนแหละผมแจกเบอร์ชัวร์เบอร์ผมเองหมดเลยแต่ด้านหลังน่ะสิ่งที่ผมแจกเพิ่มเติมผมแจกเบอร์หน่วยงานเลย หน่วยงานฝ่ายโยธาฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ผมแจกหมดเลยของเขตผมแจกเบอร์ทั่วไปเช่นไฟฟ้าประปา แต่ว่าในขณะที่แล้วผมแจกไอ้ตัวแอป Happy Fondue ด้วย ให้สแกนเลยแล้วผมบอกว่าคุณลองดูคือผมอยากฝึกคุณอ่ะให้คุณลองดูว่าถ้าวันเนี้ยถ้าสมมติมันไม่มีนักการเมืองที่คุณติดต่อได้เลยคุณลองติดต่อดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าเกิดณวันหนึ่งอ่ะคุณติดต่อได้ขึ้นมาแล้วคุณอ้าว work นี่ว่าทำไมเรื่องพวกนี้ฉันต้องไปนั่งโทรหานักการเมืองให้มันเสียเวลาแล้วต้องเป็นหนี้เป็นเป็นบุญคุณเหมือนเขาเขามาถึงปุ๊บพอมาหาเสียงก็บอกเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยเคยช่วยมาลอกท่อให้เนี่ยจำได้ไหมเคยช่วยถนนให้อ้าว ฉันแก้ให้ได้ฉันก็แก้เองได้นี่ว่าจะทำเองได้นี่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของสสแบบนี้มันจะจบลงแล้วคุณไปดูภาพใหญ่แทนว่าเออสสแบบทำอะไรที่มันมากกว่ามากกว่างานรูทีนทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเป็นแนวทางเนาะ แล้วบอกว่า ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากทำคือต้องผลักดันให้ คนเข้าใจว่าฟังก์ชันของนักการเมืองแต่ละ part คืออะไรทุกวันนี้ต้องบอกว่าประชาชนยังสับสนอยู่ระหว่างสสกับสก ทุกวันนี้คือ เขายังไม่เข้าใจแล้วผมก็ยังยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ค่อยมีภาคการเมืองพยายามอยากจะผลักดันทำให้คนเขาเข้าใจ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดการผลักดันเรื่องเหล่านี้มันดูเหมือนปฏิเสธการช่วยเหลือหรือเปล่าแต่ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเกิด คนประชาชนเนี่ยเข้าใจฟังก์ชันตรงกันว่า คุณต้องคาดหวังอะไรกับสสและคุณต้องคาดหวังอะไรกับสก คุณจะตรวจงานสสและสกได้ง่ายขึ้นและปัญหาการที่ว่าผูกขาดในเชิงการที่ว่าต้องเลือกสสและสกเป็นพรรคเดียวกัน มันจะน้อยลง เพราะถ้าเกิดนะวันนี้ถ้าเกิดคุณเลือกเนี่ยเอ้ยเลือกทั้งแก๊งเลยอบจบ้านใหญ่ก็ต้องเลือกแบบเดียวกับสสเลือกเป็นเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวไม่จะไม่ช่วยกันไม่มีกันแต่ถ้าเกิดคุณวัด เค พี ไอ ของพวกเขาจากตำแหน่งที่เขาต้องรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้นที่ว่าเอ้ยภาพการเมืองใหญ่ผมชอบสไตล์ก้าวไกลเว้ยแต่ภาพการเมืองเล็กเอ้ยผมยังชอบอ่ะบ้านภูมิใจไทยอยู่ทำงานดีก็ว่ากันไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะฉีกขาดกันได้มันจะไม่เป็นแนวว่าเอ้ยเลือกข้างบนกับต้องเลือกข้างล่างเลือกสภาใหญ่กับสภาเล็กต้องเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจะต้องมีการฉีกกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำให้คนเข้าใจว่าสกสสหน้าที่ฟังก์ชันต่างกันนะครับ แล้วถามว่าเราคาดหวังอะไรกับ ต้องบอกว่าคือเราต้องการอย่างของก้าวไกลเนี่ยเราต้องการเพิ่มความคาดหวังกับสภานิติบัญญัติมากยิ่งขึ้น คืออย่าง Parliament เนาะมันมาจากคำว่า parler ของฝรั่งเศสเนาะอาจจะมีเป็นถ้าเกิดต้องใช้ French ไอ้ไอ้ภาษาฝรั่งเศสเนาะอาจจะไม่เรียกว่า parler นะครับแต่ผมภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะเรียกว่า parler นะครับมันแปลว่า talk and discuss เนาะคือพูดง่ายคือ Parliament เนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้คุณมาพูด คือสะท้อนปัญหาเนี่ยแหละ สะท้อนปัญหาเกิดขึ้นให้เอาคนเนี่ยมาเป็นตัวแทนแล้วมาพูดพูดพูดปัญหาเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องไม่จบกันแค่พูด ตามชื่อของคุณเลยฝ่ายนิติบัญญัติแน่นอนคุณทำงานใน Parliament ให้คุณมาพูดแต่หน้าที่คุณคือฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายสูงสุดของคุณเนี่ยคือต้องแก้ไขปัญหาผ่านการร่างกฎหมายแล้วผมเชื่อว่า นิติบัญญัติเนี่ยสำหรับตัวผมนะแต่ทุกวันนี้สภาพสถานะมันต่างกันคือสถานะนิติบัญญัติณปัจจุบันนี้ต่ำกว่าฝ่ายบริหารและต่ำกว่าฝ่ายตุลาการ ในเชิงการปฏิบัติจริงเนาะในเชิงของความรู้สึกต้องบอกว่าสภาเราถือว่าอำนาจน้อยมากนะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมถือว่าฝ่ายนิติบัญญัติจริงๆแล้วควรเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอีกสองฝ่ายด้วยซ้ำถึงแม้ว่าในในตามทฤษฎีเนาะเขาบอกว่าเท่ากัน แต่ลืมว่าหนึ่ง